สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MrMoo Channel นะครับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาทำการเปลี่ยนรหัส Facebook นะครับผมใครที่มีปัญหาในการเปลี่ยนรหัส Facebook นะครับผมแล้วก็ไม่รู้วิธีการทำมาชมคลิปนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปทำวิธีการทำการเปลี่ยนรหัส Facebook ล่าสุดปี 2021 นี้นะครับผมนะโอเคนะครับก่อนที่จะไปทำก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้ MrMoo Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องสาวยโสธรให้ผมด้วยนะครับผมลิงก์ใต้คลิปไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับโอเคนะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปชมพร้อมกันเลยครับโอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในโทรศัพท์มือถือของเรานะครับผมนะให้เราทำการไปที่ Facebook ของเราเลยนะครับผม Facebook ของเราอยู่ตรงไหนให้ไปตรงนั้นนะครับผมนะ Facebook เนี่ยต้องอัพเป็นเวอร์ชันล่าสุดตอนนี้นะครับผมใครที่ยังไม่อัพก็ไปอัพซะนะครับผมนะเข้าไปใน Play Store ไปอัพได้นะครับผมโอเคครับ ตอนนี้ก็ อยู่ในโทรศัพท์มือถือก็เข้าไปใน Facebook เลยนะครับ โอเคนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เราไปที่นะครับผม ตรงนี้นะครับผมขีด3ขีดตรงนี้นะ แล้วก็เลื่อนลงมาครับไปที่การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็ไปที่ การตั้งค่านะฮะ โอเคนะครับFacebook อัปเดตใหม่นะมันเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับเผื่อใครไม่เป็นแบบนี้แล้วก็ มันยังไม่ได้อัปเดต Facebook นะก็มันจะคล้ายๆกันนั่นแหละนะครับผมอันนี้มันอัปเดตผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับผม โอเคนะครับทีนี้ก็ให้ผู้คนไปตรงนี้ครับผมข้อมูลส่วนตัวเอ้ยไม่ใช่สิไม่ใช่ข้อมูลส่วนตัวรหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัยตรงนี้นะครับผมให้ทุกคนคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับปึ้งเข้าไป โอเคนะครับทีนี้นะครับให้เราไปที่การเข้าสู่ระบบหรือว่าการเปลี่ยนรหัสผ่านตรงนี้นะครับก็กดเข้าไปตรงนี้เลย โอเคหลังจากนั้นนะครับเขาก็จะให้ใส่รหัสผ่านปัจจุบันของเรานะครับผมเราก็ใส่รหัสผ่านปัจจุบันของเราเลยเดี๋ยวผมใส่รหัสผ่านนะครับผมโอเคนะครับหลังจากที่เราใส่รหัสผ่านของเราเสร็จเรียบร้อยให้เราทำการใส่รหัสผ่านใหม่แล้วก็ ให้เราใส่รหัสผ่านใหม่บรรทัดแรกตรงนี้นะครับตรงนี้นะบรรทัดที่2นะแล้วก็พิมพ์รหัสผ่านใหม่อีกครั้งนะครับผมก็ใส่รหัสผ่านใหม่ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมทำการใส่รหัสผ่านก่อนนะครับโอเคแล้วก็มาพิมพ์รหัสผ่านอีกครั้งนะครับรหัสผ่านใหม่ของเรานะครับรหัสผ่านใหม่ตรงบรรทัดนี้นะก็มาใส่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอเคนะครับโอเคนะครับทุกคนนะครับผมก็เราใส่รหัสผ่านปัจจุบันของเราแล้วนะครับผมแล้วก็ใส่รหัสผ่านใหม่แล้วก็ confirm หรือว่ายืนยันรหัสผ่านใหม่เรียบร้อยให้เราทำการอัปเดตรหัสผ่านได้เลยนะครับถ้าใคร จำรหัสผ่านเก่าไม่ได้ก็ลืมรหัสผ่านใช่หรือไม่ก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับผมกดบรรทัดนี้แล้วก็ทำตามขั้นตอนนะครับผมถ้าใคร อยากเปลี่ยนรหัสผ่าน Facebook นะครับผมแต่ว่าจำรหัสผ่านเก่าไม่ได้ ก็ไปดูคลิปเก่าของผมที่ผมสอนไว้นะครับผมเดี๋ยวผมเอาลิงก์ใส่ตัวไอไว้ให้นะครับผมตามนี้เลยนะครับผมตามนี้เลยนะโอเคนะครับ หลังจากนั้นให้เราทำการอัปเดตรหัสผ่านได้เลยปึ้ง โอเคนะครับ หลังจากนั้นครับเปลี่ยนรหัสผ่านแล้วนะครับ หากคุณคิดว่ามีผู้อื่นที่อาจจะทราบรหัสผ่านเก่าของคุณหรือสิ่งอะไรต่างๆนะครับผมนะ ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับผมก็อยู่ในระบบต่อไปก็ได้นะครับเพราะว่าเราเปลี่ยนรหัสผ่าน เราไม่ได้ทำการกู้ใช่ไหมครับ เราก็ให้อยู่ในระบบต่อไป ถ้าเราไปตรวจทานอุปกรณ์หรือว่าไปเตะออกเนี่ย เราก็มันจะขึ้น session หมดอายุ แล้วก็จะขึ้นให้ใส่รหัสผ่านอะไรเงี้ยนะครับผมดังนั้นนะครับผมเราก็อยู่ในระบบต่อไปนะครับผมนะ ก็กดดำเนินการต่อ เท่านี้นะครับผมก็จะเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยในการเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ใน Facebook ของเรานั่นเองนะ ล่าสุดปี 2021 นี้เลยนะครับผมนะ โอเคนะครับทุกคนก็มีประมาณนี้ในการเปลี่ยนรหัส Facebook ล่าสุดนี้นะครับผมนะ ถ้าใครทำได้ไม่ได้ยังไง ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเดี๋ยวผมจะไปตอบคอมเมนต์นะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้MrMoo Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกๆคนไปก่อน สวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ